รู้หรือไม่สามเหลี่ยมทองคำจังหวัดเชียงรายมีพรมแดนติด สาม ประเทศ สามเหลี่ยมทองคำนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนท่าแพอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย เป็นพื้นที่สามเหลี่ยมรอยต่อระหว่าง สาม ประเทศค่ะ ได้แก่ประเทศไทยที่อยู่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ประเทศลาวอยู่ที่แขวงบ่อแก้ว และประเทศเมียนมาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กรัฐฉาน และตัดผ่านด้วยแม่น้ำโขงค่ะโดยสามเหลี่ยมทองคำนะคะ ถือเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญ ที่มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคับคั่ง และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวเมืองชายแดนอีกด้วย เมื่อมาถึงสามเหลี่ยมทองคำนะคะ สามารถเข้าไปกราบไหว้ พระพุทธนวล้านตื้อ พระเชียงแสนสี่แผ่นดิน เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะคะ ประทับอยู่บนเรือนแก้วกุศลธรรม และสามารถล่องเรือชมความสวยงามของทัศนียภาพแม่น้ำโขงได้ และใครที่มาเชียงรายแล้วนะคะ Bugaboo Travel รวมพิกัด สิบห้า ที่เที่ยวเชียงราย รวมที่ เจ็ด อำเภอหนาวนี้ไปแอวเชียงรายกันเจ้ามาให้แล้วนะคะสามารถเข้าไปกดอ่านได้เลย ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ